สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ บาร์เซโลนาคว้าอีกหนึ่งแชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับศึกซุปเปอร์โคปาเดเอสปัญญาเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้3-2 ฮันซี่ฟลิกยังคงยอดเยี่ยมครับ รอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยสถิติของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่แม่เหลือรับประทานครับ อย่างที่บอกนะครับว่า แต่เสียดายนิดนึงแล้วนะครับว่าคือเขาคุมสโมสรนี่ เรียกว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยกับบาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาแต่กับทีมชาติเยอรมันดันไม่ประสบความสำเร็จครับ ตอนที่ถูกดันขึ้นไปคุมทีมชาติเยอรมันนี่ อาจารย์ก็คิดว่าเฮ้ยมาละทีมชาติเยอรมันนี่กลับมาสู่ยุครุ่งเรืองแน่ๆเลย ที่ไหนได้ครับแม่ ก็แปลกอีกนะครับสำหรับทางด้านฮันซี่ฟลิกสงสัยคือคุมได้แค่ทีมสโมสรมั้งเนี่ย ก็ถือว่าฤดูกาลนี้นี่บาร์เซโลนาล้างแค้นได้นะครับ แล้วก็ล้างแค้นเรอัลมาดริดแบบเจ็บแสบจริงๆครับ เพราะว่าในศึกลาลีก้าเนี่ยเรอัลมาดริดชนะ แต่ว่านี่มันรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายนี่มันแตกต่างกันเยอะมากๆครับ บาร์เซโลนาเกมนี้เด่นมากๆเลยก็ต้องยกให้กับทางด้านราฟินญาครับ เห็นเลยนะครับว่า คือเรื่องของเกมรับเกมรุกนี่มีส่วนช่วยเหลือทีมอยู่ตลอดเวลาครับแม่คือนักเตะแบบนี้นี่ค่าตัว 150 ล้านก็อย่าขายเลยนะสำหรับทางด้าน barcelona ครับ ทีนี้ barcelona นี่ใช้ทางด้านกาเซียนะครับผู้รักษาประตูนะครับกองหลังมีบัลเด้นะครับกาเซียคูบาซี่ควินเต้โลเปสฟรานกี้เดจองครับเปดรีราฟินญาเลวานแล้วก็ลามิวยามาลครับ โดยทางฝั่งของราฟินญานี่เกมนี้ยิงคนเดียว 2 ประตูนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งจากทางด้านเลวานครับ ส่วนเรอัลมาดริดครับทิโบคูตัวครับคาเรรัส ลินฮุเซน ราอูเอเซนซิโอ เฟเดริโก บาลบาเด คาวิงกา เชเมนี จูดเบลลิงแฮม วีนีซิอุสจูเนียร์ โรดิโก แล้วก็ทางด้านกอนซาโล กาเซียครับ2ประตูของเรอัลมาดริดมาจากทางด้านวีนีซิอุสจูเนียร์แล้วก็กอนซาโล กาเซียครับ ราฟินญานี่ยิงให้ barcelona ออกนำไปก่อนนะครับนาทีที่ 36 แล้วฝั่งของเรอัลมาดริดครับตามตีเสมอนาทีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับวีนีซิอุสจูเนียร์คือราฟินญานี่ก็ต้องบอกนะครับว่ายิงเก่งจริงๆนะครับทั้งที่มีชูเอมานี่เนี่ยยืนบังอยู่นะครับแต่ว่าก็หาช่องจนได้อะนะครับคือชูเอมานี่นี่เข้าบอลช้ากว่านิดเดียวแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า โหมุมแทบไม่มีเลย ว่าสวยแล้วนะโอ้โหเจอลูกยิงของวีนีซิอุสจูเนียร์เข้าไปนี่ยอดเยี่ยมกว่าอีกอะไรมันจะเหลือรับประทานขนาดนั้นนะครับเกมนี้นี่คือ speed ความเร็วนี่คิดเอาแล้วกันว่า barcelona นี่ต้องเอาราฟินญาเนี่ยมาประกบวีนี่ถึงจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าลูกที่ทางฝั่งวีนีซิอุสจูเนียร์ยิงได้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเลี้ยงหลบกองหลังของ barcelona แล้วก็ยิงแบบโอ้โหสวยสดงดงาม แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวเลวาเนี่ยครับยิงให้ barcelona ออกนำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลุดกับดักออฟไซด์ไปได้นะครับ เรอัลมาดริดกองหลังเผลออีกแล้วครับ 2-1 นึกว่าจะจบแค่นี้ที่ไหนได้ครับแหมกรรมการทดยาวเกินกว่าเหตุนะครับจริงๆแล้วต้องทดแค่3หรือ4นาทีแต่ว่านู่นทดไป 6-7 นาทีเลยนะครับแล้วก็กอนซาโลกาเซียครับยิงประตูตีเสมอให้กับทางด้านเรอัลมาดริดคือเข้าใจนะครับแฟนบอลอาจจะไม่พอใจบาร์ซ่าเฮ้ยอะไรวะมันหมดเวลาแล้วมันเลยช่วงทดเวลาไปตั้งเยอะแล้ว คือในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่มันมี2ประตูเกิดขึ้นทีนี้พอมี2ประตูเกิดขึ้นมันก็ต้องมีจังหวะการดีใจใช่ไหมครับการดีใจแต่ละครั้งมันกินเวลาอย่างน้อย1นาทีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกรรมการก็ต้องทดเพิ่มครับโอเคจบครึ่งแรก2-2ครับครึ่งหลัง ราฟินญาครับต้องบอกว่าโชคช่วยแบบนิดๆนะครับเพราะลูกยิงของเขานี่จริงๆแล้วคือถ้าไม่ไปฉลับกองหลังของเรอัลมาดริดดูวิถีแล้วทีบัวคูตัวเซฟได้ครับแต่ว่าแบบพอฉลับปุ๊บ บอลมันเปลี่ยนทิศทางนิดเดียวครับคูตัววืดเลยประตูชัยของ barcelona ครับ3-2 เกมนี้นี่คือชาบี้มีการเปลี่ยนตัวเอาฝั่งของวีนิซิอุสจูเนียร์ออกนะครับคือช่วงท้ายนี่ก็เรียกว่าดาน่าส่งเลยนะครับ mbappe อาดากูแล่พวกนี้ลงมานะครับ ทางด้านมัสซันตูอาโน่พวกนี้นะครับมีโอกาสลงสนามกันหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควรเลยที่จะเปลี่ยนทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ครับ เพราะว่าเกมนี้นี่คือนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของเรอัลมาดริดคือวีนี่นะครับเป็นคนที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของ barcelona อย่างชัดเจนเลยนะครับถึงแม้ว่าหลายๆจังหวะก็เหมือนเดิมนะวีนี่นี่ก็คือยังคงฝืนนะครับพยายามที่จะเล่นแบบ one man show นะครับหลายๆจังหวะนี่ไม่จ่ายผิดกับนักเตะของ barcelona นะเห็นเลยนะครับว่าคือพอพวกเขาเห็นช่องปุ๊บนี่จะพยายามจ่ายให้กับเพื่อนเนี่ยในการเข้าทำประตูบ้างหาช่องว่างอะไรบ้างแต่ว่าวินี่คือบอกคุณไม่ต้องคุณจ่ายมานะครับที่เหลือผมจัดการเองซึ่งตรงนี้นี่คือ แหม เอาเป็นว่าแก้ไม่ได้ล่ะสำหรับท่านวีนิซิอุสจูเนียร์ครับถ้าเกมไหนเล่นดีก็เนี่ยอย่างที่เห็นเกมนี้ยอมรับนะครับว่าเล่นดีมากๆครับแต่ว่ามันยังไม่พอ ชาบี้มาเปลี่ยนตัวเขาออกอีกแม่อะไรกันนักกันหนาเชียวเอาชาบี้ว่ายังไงบ้างครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือ mbappe นี่จะได้ลงสนามก่อนที่จะเสียประตูนะครับแต่ว่าคือก็ทำอะไรไม่ได้อะนะครับมันก็เสียประตูไปแล้วอะนะจริงๆแล้วคือต้องการอยากจะเติมเกมรุกเพิ่มมากขึ้นครับแล้วเป็นยังไงผิดหวังไหมก็เรื่องธรรมดานะครับยังไงทีมก็ต้องผิดหวังอะนะครับแต่ว่าเขาก็บอกเขาก็ยังมีความภาคภูมิใจนะครับในทีมครับ ก็แพ้ไป3-2นะครับก็หวังว่าจะสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้นะครับในเกมถัดไป ทางด้านเลวาล่านะครับออกมาบอกอะไรบ้างครับเขาบอกเขาก็เซอร์ไพรส์นะที่ว่าเรอัลมาดริดนี่แหมบล็อกต่ำเหลือเกินนะครับบอกพวกเรามีความสุขมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งการคว้าแชมป์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอาชนะเรอัลมาดริดเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆพวกเราเล่นได้ดีนะครับทั้งในครึ่งแรกและครึ่งเวลาหลังครับสุดท้ายแล้วพวกเราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่บอกนะครับว่าแปลกใจครับที่เรอัลมาดริดนี่คือ บล็อกค่อนข้างจะต่ำนะถอยแนวรับลงมาค่อนข้างจะต่ำอ่ะ ส่วนราฟินญาน่ะโหเขาบอกราฟินญารู้อยู่แล้วนะครับวิธีในการยิงประตูครับเขาอยู่ใน moment ที่ดีมากๆครับพวกเรานี่เป็นทีมที่อันตรายครับพวกเราสามารถที่จะเอาชนะในการเป็นทีมแน่เล่นกันเป็นทีมนะครับย้ำเลย ส่วนราฟินญาล่ะนะครับบอกว่าพวกเรารู้นะครับว่าพวกเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ผมคิดว่าพวกเรานี่ทำได้ดีมากๆครับ แต่ว่าราฟินญานี่ก็ยังไม่ค่อยจะพอใจนะครับกับสกอร์ที่ออกมาจริงๆแล้วควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ครับแหมสกอร์น่าจะขาดกว่านี้ว่างั้นเถอะ มาคาร์ฟอร์ดแหมได้แชมป์แรกกับบาร์เซโลนาแล้วนะนี่ก็บาร์ซ่า confirm แล้วนะครับแจ้งไปที่มาคาร์ฟอร์ดแล้วว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นี่พวกเขาต้องการอยากจะให้มาคาร์ฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปไม่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาปุ๊บคว้าแชมป์ปั๊บเลยสำหรับทางด้านรัชชี่ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบแล้วตกรอบอีกครับล่าสุดก็กระเด็นตกรอบในศึก FA ครับก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นละสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคาราบาวครับ FA ครับตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าจะสามารถกลับไปอยู่ในพื้นที่ที่จะไปเล่นในบอลยุโรปฤดูกาลหน้าตอนนี้คือเป้าหมายของแมนยูแล้วแม่จากทางด้านลาลิก้าดีไปอังกฤษได้ไงเนี่ย ราฟินญานี่เขายังมีกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับเขาบอกนะครับว่าพวกเรายังสามารถพัฒนาได้นะครับและพวกเราสามารถที่จะ repeat กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือคว้าทุกแชมป์ครับ ตอนนี้เป้าหมายของบาร์เซโลนานี่เอาทุกแชมป์แล้วนะครับในสเปนนี่ต้องการที่อยากจะทำสถิติอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้แฟนบอลของบาร์เซโลนานี่พวกเขาไม่ได้มองแค่ตรงนี้นะพวกเขามองไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับแถมมีการบอกว่าโอ้โหผู้รักษาประตูกาเซียนี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเซฟแบบแหลกลานเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆครับเกมที่พบกับทางด้านเรอัลมาดริดตอนนี้บาร์ซ่ามองการใหญ่นะครับมองไปนู่นละนะครับเอาทุกแชมป์ครับในฤดูกาลนี้แม่ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เก้าอี้ของชาบี้จะรอดไหมล่ะเนี่ยแต่ว่าบอกนะครับว่าคือแพ้เกมนี้ชาบี้ก็ยังอยู่นะถึงแม้ว่าแฟนบอลของเรอัลมาดริดหลายๆคนนี่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยปลดได้แล้วนะสำหรับทางด้านชาบี้ครับผลงานนี่ไม่กระเตื้องขึ้นเลย ก็บอร์ดก็คงจะให้โอกาสไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนะครับเปลี่ยนตอนนี้ไปก็คงจะไม่ประโยชน์นะครับเดี๋ยวรอจบฤดูกาลนะครับดูก่อนนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ ที่บุนเดสลีกาดีขอพูดถึงหน่อยละกันนะครับมันโหดเหี้ยมอำมหิตเกินไปแล้วนะสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โหเจอกับโวล์ฟบวกคุณพี่จะโหดไปถึงไหนก็คือรู้นะครับว่าพี่ๆนี่แบบ เวลาลงสนามนี่แนวรุกน่ากลัวนะครับแต่ว่านี่มันเกินเหตุหรือเปล่าครับ ถล่มเอาชนะโวล์ฟบวกไปได้ถึง8-1ครับไม่ไว้หน้าเขาเลยอะนะครับ เกมนี้นี่ ก็เรียกว่าแบ่งๆกันยิงนะครับโอลิเซ่ยิงเนี่ย2ลูกนะครับดีอาร์สยิงไปลูกหนึ่งนะครับแฮร์รี่เคนยิงไปลูกหนึ่งกเรสกานะครับเกเรโร่เงี้ยนะครับ ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนี่44 คะแนนนะครับในศึกบุนเดสลีกานำหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่อยู่ถึง 11 แต้มแล้วก็ในศึกบุนเดสลีกานี่ยังไม่แพ้เลยนะครับคือปิดเกมแล้วนะครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะแล้วผลต่างประตูได้เสียบวกเท่าไหร่ครับบวก 51 โอ้โหพระเจ้าช่วยด้วยครับ ตอนนี้นี่มีการพูดถึงนะครับว่าโอลิเซ่กับดีอาร์สนี่มีคนเอาไปเปรียบเทียบนะครับยุคทองของบาเยิร์นมิวนิกอีกช่วงหนึ่ง ในยุคที่มีทางด้านอาร์เยน ร็อบเบนนะครับแล้วก็ฟรองก์ริเบอรี่ครับบอกว่า2คนนี้นี่ไม่เหมือนกันกับยุคนั้นเลยนะครับแล้วแถมทางด้านแวงซองคอมพานีก็บอกนะครับว่าเฮ้ยพวกเราไม่หยุดนะพวกเรานี่ happy ครับพวกเรานี่ยังคงที่จะเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพิ่งจะลงสนามไป16 เกมนะสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนี่กดไปแล้ว63 ประตูครับ เฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกยิง4ประตูนะครับแล้วเสียไปแค่12ประตูเท่านั้นเองครับเรียกว่า <laughs> เสียเกมหนึ่งไม่ถึงลูกหนึ่งครับสำหรับฝั่งของลูกทีมแวงซองคอมพานีครับ ในศึกบุนเดสลีกาหรือว่าในบอลในเยอรมันนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะสำหรับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีกว่าครับฟอร์มอย่างนี้นี่ก็ เรียกว่าแบบสูสีแหละนะสนุกเลยนะครับถ้าเจอกับฝั่งของ barcelona ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มกำลังฮอตด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกถ้าดูนะครับคงต้องยกให้เป็นเต็งหนึ่งก่อนละนะครับโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆสำนักนี่อาจจะมองไปที่ฝั่งของอาร์เซนอลซึ่งก็ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าถ้าเล่นอย่างนี้ดิยิ่งเล่นยิ่งมันครับสำหรับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกแฟนบอลนี่ยิ้มเลยมาครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆครับจากทีมที่ไม่ค่อยใช้เงินไม่ค่อยทุ่มทุนสักเท่าไหร่ตอนนี้ทุ่มเยอะมากๆครับแล้วก็ถือว่ามาในทิศทางที่ใช่ด้วยครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดี